ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส แคร์ ทรี อาร์ ดี จังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองห้าหกห้า ที่หอประชุมศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอเมืองสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองห้าหกห้า โดยมีนางนงรัตน์คงเกษมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นายสัญญาจิราอ่อนผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสมุทรปราการ นายสุภมิตรชินศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายเจนเจตเจนนาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายประทีปนาทีทวีวัฒน์ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธี จากนั้นนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนำข้าราชการและประชาชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน สี่สิบห้า รูป และปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจืดกว่า สามแสน ตัว ณ บริเวณริมเขื่อนศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ และปล่อยปูทะเลอีกจำนวน สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ตัว ณ บริเวณป้อมผีเสื้อสมุทรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเป็นการเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองห้าหกห้า เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองห้าหกห้า จังหวัดสมุทรปราการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติขึ้นเพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนในจังหวัดสมุทรปราการ ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
อ๋อเขาปล่อยแล้ว
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณริมเขื่อนศาลากลาง ทั้ง สี่สิบห้า รูปจากวัดโพเนโก วัดมหาวงศ์ วัดพุทธภาวนาราม
ระหว่างมองกล้อง
ได้ความเรียบร้อยการจัดพิธีใน
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.